ครับ ติดตามหนูนะครับ มาติดตามหนูผลงานของหนูเป็นครั้งที่สอง
อืม
เบิ่งบุเบิ่งบุ
อยู่ได้อยู่ฝั่งนี้ครับ
โอ้เดี๋ยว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  โอ้มันบ่บ่โดดขึ้นบ่นี่บ่โดดเนาะ
บ่ครับ
โอ้ดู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 
มันอยู่ฝั่งอยู่ห่างมาฝั่งนี้ครับสองตัว
โอ้หนู หนูเตอซื้อมานี่ใหญ่แฮะ
หนูอนาคอนด้า
โอ้
หนูใหญ่เหรอ
เออหนูใหญ่เด้เขาเจ้าเลี้ยงได้
โอ้ หนูอันนี้
เลี้ยงได้
ผมคือ
มีจักตัวฮะอยู่ฝั่งฝั่งนั้นก็มีบ่
สี่ สามตัวครับ
สามตัวอยู่ฝั่ง
สามตัวบ่ฝั่งนั้น
สี่ตัวอยู่นะแพน
สี่ตัวบ่
อืมสี่หรือสามสี่เลย
สี่
ครับโอ้สามโหดากตัวนี้
ใส่
นี่
ใส่
ดากตัวนี้อยู่ฝั่งฮะ
นี่บ่ตัวนี้อ่ะฝั่งนี้
สามตัวของมัน
ตัวนี้ดิ โอ้ยพุ่งมันออกฟักเลย
โอ้ ตัวมันใหญ่เนาะ
อันนี้ลูกเด้
ฮะลูกบ่นี่
อยู่อันนี้เปิดได้
บอกว่ามันตัวเหยื่ออะไรแหละเพราะพันธุ์แม่พันธุ์ฮะแต่ว่ามัน
ลูกมันแม่นบ่นี่
เป็นลูกของเพราะไอ้ที่เขาเจ้าเลี้ยงไว้ฮะ
โอ
ลูก้เขาเจ้าแยกออกมา
จับมันดูค่ะจับงูดูค่ะ
โอ้ตัวมันใหญ่เนาะ
หือคือไหน
หึ
ได้ได้เห็นหัวเห็นเห็นแต่หัว
เงี้ยบ่เงี้ยบ่มีบ่ตัวนี้ ใส่ใส่
นะครับอันว่างเสื่อมมานะครับเห็นแต่หัว
โอ้
มัน
โอ้มันเชื่อมท่อหากันหมดเนาะท่อนี่เนาะ
ครับ
มาหาลูกกันเนี่ยค่ะ
มันทะลุแค่สอง
อืม
สองอัน
ท่อเลี้ยงหนู
ที่จริงนี่ถ้ามันบ่คบกันนี่น่าจะมันทะลุเมื่อหากันเมื่อโลด
อืม
เพราะว่ามันจังบ่มันจะบ่เครียดหนูเกินไป
จะแล้ว
หนูจะบ่เครียดบ่
ไปได้กว้างอะนะครับ
โอ้
ยังยื้อไว้
อ่า
อืม
มีประตูด้วยนี่
โอ้ยฟันขี้ฝุ่นใส่กันตัวนี้ท่อนี้ฮะ
สองท่อเสื่อมเสื่อมหากัน
โอ้ท่อนี้มีหนูตัวเดียว มันนอนอยู่นี่บ่
อ่าน้อยตัวนี้ ตัวยาวขนาดอยู่
โอ้
หนูน้อยอันนี้ยังไม่หนึ่งตัวนี้ได้ค่ะ
หึใส่หนูน้อยน่ะ
โอ้ตัวนี้บักเหนื่อยครับตัวนี้เบิ่งห้างมัน
โอ้ไปใส่แล้วเห็นแต่หาง
มันมาบ้าฟ้าหุ่นเหรอครับ
ท่อมันเชื่อมหากันหลายท่อมันคอด
ตัวนี้ตัวน้อยตัวนี้
แก้วแก้วไอ้หิวแก้ว
กัน ใส่
อันเมื่อสาย
ไปแล้วอันนี้อันนี้เห็นแต่หัว
ฮะ หนูน้อยอันนี้ หนูน้อยคือตัวฮาวตัวนี้ซะ
มันตูไซส์
มันตัวยาวค่ะ
ไซส์กลางๆหัวเลย
สอง
ตัวผีตัวผีค่ะมันต้องยืดอีก
หนูน้อยคือตัวฮาวเดือนนี้
ลูกลูกผสม
ก็บอกนั้น
ผสมเลยฮะ
โอ้ตัวนี้
โอ้ตัวนี้ขึ้นใหญ่ดีใช่ปะอ๋อเลี้ยนไปใส่แล้ว
เลี้ยงเขาหกด้วยเลี้ยงมัธยม
ใหญ่ดีขนาดตัวนี้มาส่งตัวเขา
พ่อพันธุ์จะบ่ค่ะผมว่านี่
บ่แม่นลูกมันเขาจะว่าเนาะ
โอ้ยืดค่ะ
ครบเลยเหรอ
ไอหิวปิ้งไว้ไอหิว
บ้า
โอ้ยพี่ยัง
เพิ่ม
แซ่บ
อัปเดตข่าวสารหนูนะ
ตัวเราเรา
เนื่องจากไม่ได้ถ่ายหนูมานาน ก็เลยถ่ายหนู มาหายครั้งหนึ่งแล้วหนูตัวนี้ อัปเดตหนูนะครับ
ขี้มันนี่เดี๋ยวไปซื้อพักตัวได้หรอ
ไอหิวเจ้าไปได้มาแต่ไหน
อืม
ซื้อ
จักบาทนี่
โอ้โหมาแล้วมาแล้วโอ้ โอ้
ไล่ ไล่เวอร์
ขนาดเนาะ อืมเอา
เอ็ดอันนี้ไอหิวเอาอันนี้เอ็ดเป็นห้องน้ำห้องส้วมห้องครัวตรง
สมมาพาควร นี่ตัวใหญ่หนู เอาตัวนี้